สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ทนความเรียกร้องจากลูกค้าไม่ไหวนะครับ ปกติโปรโมชั่นแถมฟิลเตอร์ จะแถมจนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนเมื่อวานนี้วันสุดท้ายนะครับ แต่ว่าลูกค้าโอ้โทรมาทั้ง inbox มาเยอะแล้วว่าแถมหน่อยได้ไหม เพราะว่าเงินเดือนเพิ่งออก บางท่านว่าเงินเดือนเพิ่งออกจะออกวันที่สามบางท่านก็ออกวันที่สี่ เงินเดือนบางท่านก็บอกว่าออกวันที่ห้า บางท่านบอกว่าผมไปงานก่อนออกงานวันที่สามก็จะซื้ออย่างนี้ก็เลย จัดตามความเรียกร้องลูกค้าให้ไหวโปรโมชั่นแถมฟิลเตอร์เราขยายโปรโมชั่นเอางี้ผมให้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมให้เป็นหนึ่งเดือนเต็มเลยนะครับท่านนี้สั่งจองเครื่องเสียง TD หนึ่ง สิบสอง นิ้วหนึ่งคูณหนึ่งลำโพงสามร้อยห้าสิบวัตต์ปกติไม่แถมฟิลเตอร์แล้วเดือนธันวาคมนะแต่ว่าเราขยายโปรโมชั่นให้นะครับจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมก็แล้วกันนะครับเพื่อให้ลูกค้าที่ไม่ทันรอบเดือนพฤศจิกายนจะได้ กันทุกๆคนนะครับนี่ถือว่าเป็นโปรโมชั่นเด็ดต้อนรับเดือนธันวาคมต้อนรับส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยกันกับ TD หนึ่ง สิบสอง นิ้วแถมฟิลเตอร์เหมือนเดิมนะวันนี้อ่ะก็ต้องตัดฟิลเตอร์เพิ่มนะคราวนี้ทีมงานเราคราวนี้ เนี่ยฟิลเตอร์เราก็ตัดมาเรียบร้อยแล้วฟิลเตอร์ ปกติว่าไม่แถมแต่ว่าวันนี้ก็เอาเอาที่ลูกค้า บางท่านซื้อไม่ทันบางท่านซื้อไม่ทัน สรุปแล้วเราจัดโปรโมชั่นแถมฟิลเตอร์นะครับลำโพงสามร้อยห้าสิบวัตต์แหลมยูนิตคอม ซี ซี TD หนึ่ง สิบสอง นิ้วเราไม่อัดคุณภาพไม่อัดแท้จัดโปรโมชั่นจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมส่งท้ายปีด้วยกันกับเขาดาวนะครับนี่ครับแถมฟิลเตอร์ให้ลูกค้า โอเคนะตานะตัดฟิลเตอร์ต่อนะ ตัดฟิลเตอร์ต่อนะครับ เอาเมื่อคืนนี้ก็เลยตัดด่วนนะเมื่อคืนตัดด่วนนะเมื่อคืนตัดฟิลเตอร์ด่วนเพราะว่าปกติว่าจะไม่แถมฟิลเตอร์แล้วลูกค้าต้องเพิ่มหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแต่ว่าเราจัดโปรแถมฟิลเตอร์ให้นะครับถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับแต่ลูกค้าที่จะสั่งจองตู้ลำโพงหรือว่าสั่งจองเครื่องเสียงทางระบบออนไลน์ผ่านช่องทางต่างของทางร้านอย่าลืมเช็คด้วยนะครับวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้ออเดอร์วันสุดท้ายแล้วสำหรับสินค้าออนไลน์แต่ลูกค้ายังสามารถรับที่หน้าร้านได้เปิดรับอีกทีวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับนะ ที่หยุดรับวันที่ ยี่สิบ ก็เพื่อ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นี่ขนส่งจะได้วิ่งส่งนะครับฉะนั้นลูกค้าที่สั่งจองเครื่องเสียงวางแผนการสั่งจองสินค้าด้วยนะครับปีก่อนเราไปรับออเดอร์ถึงวันที่ ยี่สิบห้า แล้วคราวนี้ลูกขนส่งเขาไปส่ง ยี่สิบเก้า สามสิบ อย่างนี้เผลอๆสามสิบเอ็ด เปิดไม่ทันก็ทำให้เร่งรีบจนเกินไปนะครับฉะนั้นลูกค้าที่สั่งจองในระบบออนไลน์วันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้โปรโมชั่นวันสุดท้ายที่จะรับออนไลน์นะครับแต่ลูกค้ายังสามารถสั่งจอง แล้วก็มารับที่หน้าร้านได้แต่ถ้าสั่งจองไว้ก็คือรับ รับของหลังวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หกสิบหก ครับขออภัย หกสิบหก นะครับนี่นะครับหรือว่าลูกค้าถ้าสั่งเป็นชุดอย่างนี้ส่งได้ไหมระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง สามสิบเอ็ด นี้ส่งได้นะครับแต่เราจะส่งในระบบเป็นอ่า ขนส่ง รถล่องนะครับเป็นรถล่องเอาเช่นชุดสี่คูณสี่ แปดคูณแปดอย่างนี้ส่งเป็นรถล่องให้ลูกค้านะครับอ้าวก็วางแผนสั่งจองสินค้าแล้วกันแต่ระบบออนไลน์ก็ยี่สิบอย่างนี้ธันวาคมเป็นโปรโมชั่นที่จะรับออนไลน์วันสุดท้ายแล้วครับหลังจากนั้นก็คือลูกค้ามารับเองที่หน้าร้านมาซื้อที่หน้าร้านก็ได้รูปแบบอีกอย่างหนึ่งครับอรรถรสอีกแบบหนึ่งหรือว่ามาชมที่ร้านระหว่างรอสินค้าลูกค้าก็นี่เรามี ให้ได้ชมนะครับนี่ครับ มีหมอลำให้ชมครับนี่ นี่ครับนี่มีห้อง ให้ลูกค้าได้ชม บันทึกการแสดงสดของ หลายๆวงนะวันนี้นี่ครับ <laughs> นะครับเอา ขอบคุณในการติดตามที่เตรียมส่งมอบครับสี่คูณสี่ สองคูณสองยามเช้าหนึ่งธันวาคมต้อนรับเดือนธันวากับโปรโมชั่นพิเศษที่อุบลราชธานีครับแผนกแพ็คก็แพ็คฟังคุณครับ เนี่ยขอบคุณในการติดตามนะครับอัปเดตโปรโมชั่นยามเช้าเช้าวันนี้นะครับหนึ่งธันวาคม นี่ครับนี่อุปกรณ์ชุดเครื่องเสียง ชุดคาราโอเกะอุปกรณ์เครื่องเสียงกลางแจ้งอุปกรณ์ต่างๆก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับ ครับ ที ดี หนึ่งก็ยังอยู่ที่โปรโมชั่นเดิมแถมฟิลเตอร์นะครับสรุปแล้วเราแถมฟิลเตอร์เพิ่มให้ลูกค้านะครับ ถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมขยายโปรโมชั่นนะครับถึงสามสิบเอ็ดธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าส่งท้ายเดือนธันวากับวันนี้หนึ่งธันวาคมที่อุบลราชธานีขอบคุณทุกการติดตามยามเช้านะครับสวัสดีครับ